ให้พิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม โดยข้อที่หนึ่งนะคะ มีโจทย์ว่า พี่มาลีไปจ่ายตลาด ปิงปองอยากรู้ว่าพี่มาลีซื้ออะไรกลับมาบ้างนะคะ ให้นักเรียนช่วยปิงปองทายของที่อยู่ในตะกร้าจ่ายตลาดของพี่มาลี อ่ะ ในห้องนี้มีใครชื่อปิงปองไหม มีใช่ไหมอ่านะคะอ้าวปิงปอง เดี๋ยวปิงปองต้องช่วยแล้วนะคะ มาช่วยกันพิจารณาซิว่าพี่มาลีไปจ่ายตลาดได้ของมาสามอย่าง โดยมีข้อมูลดังในตารางเลยนะคะ นักเรียนสามารถดูพิจารณาข้อมูลในใบงานที่คุณครูแจกให้ได้เลยนะคะ โดยข้อมูลนะคะมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชุด เห็นไหมคะ แต่ละชุดข้อมูลมี สินค้าที่ พี่มาลีไปจ่ายตลาดมา โดยมีสินค้าทั้งหมด สาม ชิ้น ใช่ไหมคะ ใน หนึ่ง ชุดข้อมูล อย่างชุดที่หนึ่งเรามีไข่ไก่นมแครอท ชุดที่สองมีน้ำผลไม้ข้าวโพดแตงโม ชุดที่สามมีข้าวโพดแครอทโยเกิร์ต ชุดที่สี่แครอทไข่ไก่คุกกี้นะคะ ชุดที่ห้านมข้าวโพดโยเกิร์ต และชุดสุดท้ายคือไข่ไก่น้ำผลไม้คุกกี้ ทีนี้นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าพี่มาลีไปจ่ายอะไรมาบ้าง โดยพิจารณาจากอะไรคะ จาก เงื่อนไขทางด้านหลังนะคะะดูในใบงานได้เลยนะคะ ทางด้านขวามือของชุดข้อมูลจะมีเงื่อนไข หรือข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะคะ โดยชุดที่หนึ่งมีการบอกไว้ว่าถูกหนึ่งอย่าง แสดงว่าหนึ่งในสามนี้มีหนึ่งสิ่งที่พี่มาลีไปซื้อมาจากตลาดอ่ะปิงปองช่วยหานะอ่ะเพื่อนๆช่วยปิงปองหานะคะ ชุดที่สองนะคะเหมือนกันเลยถูกหนึ่งอย่าง ชุดที่สามไม่มีข้อใดถูกอ่าเห็นไหมแสดงว่าข้อมูลชุดนี้ผิดหมดเลยถูกไหมคะอ่ะ ชุดที่สี่ค่ะถูกหนึ่งอย่าง ชุดที่ห้าถูกหนึ่งอย่าง และชุดสุดท้ายก็ถูกหนึ่งอย่างเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนพิจารณาเงื่อนไขด้านหลังแล้วก็ลองตัดช้อยที่ไม่ถูกต้องนะคะ ตัดตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องออกไปนะคะ ว่ามีตัวเลือกใดบ้างที่ไม่ตรงกับเงื่อนไข หรือข้อมูลที่คุณครูมีมาให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ อะไรอยู่ในตะกร้าพี่มาลี เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนคำตอบสุดท้ายที่เราได้ตัดตัวเลือกที่ผิดออกไปแล้ว